เมื่อความคุ้มค่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่เหนือกาลเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นคือยานพาหนะที่กลายเป็นตำนานในชีวิตประจำวัน และนั่นคือสิ่งที่ สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ เป็นอยู่ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์แนว Underbone ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Honda กับเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก ที่มาในเฉดสีเขียวใหม่อันโดดเด่น ไม่ใช่แค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่มันคือความคลาสสิกที่ถูกชุบชีวิตขึ้นใหม่อย่างมีสไตล์ พร้อมด้วยวิศวกรรมที่ลงตัวและความคุ้มค่าที่ไร้ที่ติ มาเริ่มกันที่สิ่งที่สะดุดตาในทันที การออกแบบ Wave หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลเวฟไว้อย่างครบถ้วน กระทัดรัดใช้งานง่ายและพร้อมสำหรับชีวิตในเมืองแต่ในปีนี้ Honda ได้ปรับแต่งรายละเอียดให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมขึ้น ผสานเข้ากับเส้นสายของแฟริงอย่างลงตัว สีเขียวใหม่ไม่ได้แค่ทำให้ดูสวยงามเท่านั้น แต่มันยังแสดงถึงความมีสไตล์ที่ทันสมัยและดูพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น มองเผินๆก็รู้ทันทีว่านี่คือ Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ที่พร้อมท้าทายทุกเส้นทาง เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆจะพบกับรายละเอียดที่ประณีตไฟเลี้ยวที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่าย เส้นสายของตัวถังที่ไหลลื่นและท้ายรถที่ดูโฉบเฉี่ยวล้อแม็กดีไซน์ใหม่ที่ทั้งเบาและแข็งแรง บ่งบอกถึงการผสมผสานระหว่างความงามและการใช้งานได้อย่างลงตัว Wave หนึ่งสองห้า ไอ ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดังเพื่อเรียกร้องความสนใจ มันใช้ความละเมียดละไมในการออกแบบเป็นตัวพูดแทน พูดถึงขุมพลังภายในตัวรถมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี แบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยอากาศอาจไม่ใช่ตัวเลขแรงม้าใหญ่โตแต่สิ่งสำคัญคือการจูนเครื่องยนต์ให้เหมาะกับการใช้งานจริง แรงบิดมาในรอบต่ำทำให้ขี่ในเมืองได้อย่างสบาย การเร่งออกตัวดีตอบสนองคันเร่งได้นุ่มนวลด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ประหยัดน้ำมันและลดมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกียร์กึ่งอัตโนมัติยังคงเป็นจุดเด่น ใช้งานง่ายแม้จะไม่มีคลัตช์มือ แต่ยังให้ฟีลลิ่งขององค์การเปลี่ยนเกียร์เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์จริง ทำให้ขี่ในเมืองที่มีรถติดหนาแน่นได้อย่างไม่เหนื่อย เป็นทางเลือกที่ลงตัวระหว่างความสะดวกสบายและการควบคุม ด้านความสบายเบาะนั่งกว้างขึ้นและนุ่มขึ้นรองรับผู้ขี่ทุกสรีระแม้มีผู้ซ้อนท้ายก็ยังคงความสมดุลและควบคุมได้ดี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่เซตมาอย่างเหมาะสม ซับแรงสะเทือนจากหลุมบ่อหรือถนนขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นในทุกเส้นทาง ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน Wave หนึ่งสองห้า ไอ ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเคยอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตร และด้วยถังน้ำมันขนาดประมาณ ห้าจุดสี่ ลิตร คุณสามารถขี่ได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเต็มถังประหยัดทั้งเวลาและเงินในระยะยาว แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านง่าย ไม่ซับซ้อนบอกความเร็วระดับน้ำมันตำแหน่งเกียร์และไฟเตือนต่างๆอย่างชัดเจนเหมาะกับการใช้งานประจำวันโดยไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก พื้นที่เก็บของใต้เบาะสามารถใส่ของใช้เล็กน้อยได้ เช่นกระเป๋าใบเล็กหรืออุปกรณ์ซ่อมบำรุง ส่วนท้ายมีตะแกรงเหล็กที่แข็งแรง รองรับการติดตั้งกล่องหลังหรือบรรทุกของเพิ่มได้ตามต้องการ ถือเป็นจุดเด่นที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ระบบเบรกหน้าแบบดิสและเบรกหลังแบบดรัมแม้จะดูเรียบง่ายแต่ให้แรงเบรกที่มั่นใจและควบคุมได้ดีต่อการใช้งานจริง ไม่มีระบบ เอ บี เอส แต่ก็สมเหตุสมผลตามระดับราคาของรถรุ่นนี้ การดูแลรักษาก็ง่ายดายตามสไตล์ Honda อะไหล่หาได้ง่ายศูนย์บริการมีอยู่ทั่วไป และเครื่องยนต์ก็ทนทานหายห่วงใช้งานระยะยาวได้สบายๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายบำรุงรักษา ในด้านเทคโนโลยี Honda ใส่มาแบบพอเหมาะไม่มากเกินไปแต่พอให้ใช้งานได้จริงไฟหน้าแบบเลดช่วยเพิ่มความปลอดภัยและรูปลักษณ์ที่ทันสมัย ระบบหัวฉีดใหม่ช่วยให้ผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้น โดยยังคงสมรรถนะไว้ได้อย่างดี ราคาจำหน่ายในประเทศไทยสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและโปรโมชั่นของแต่ละตัวแทนจำหน่าย เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความประหยัดและความทนทานถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง อีกหนึ่งจุดแข็งคือมูลค่าขายต่อ Wave หนึ่งสองห้า ไอ เป็นรถที่ราคาตกช้ากว่ารุ่นอื่นๆ เพราะชื่อเสียงของ Honda ที่การันตีความเชื่อมั่นไม่ว่าคุณจะขี่นานแค่ไหน หรือจะขายต่อในอนาคตรถรุ่นนี้ก็ยังมีตลาดรองรับเสมอ แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คำตอบคือ เกือบทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่ต้องการรถประหยัด คนทำงานที่ขี่ทุกวันคนส่งอาหารที่ต้องการความทนหรือครอบครัวที่อยากมีรถสำรองไว้ใช้ในบ้าน รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งหมด นอกจากนี้สำหรับใครที่เคยมีความทรงจำกับเวฟคันแรกในชีวิตรุ่นนี้คือการรำลึกความหลังในเวอร์ชันที่ทันสมัยขึ้น มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพความคล่องตัวและความไว้วางใจที่สั่งสมมายาวนาน สรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้พยายามจะเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ มันรู้ว่าตัวเองคืออะไร รถ underbone ที่ไว้ใจได้ขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน และพร้อมสำหรับการใช้งานในทุกๆวันในโลกที่อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงเร็วรถรุ่นนี้ยังคงความเรียบง่ายที่ทรงคุณค่าอยู่เสมอ ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวรถที่คุ้มค่าและน่าสนใจที่สุดในท้องตลาดเร็วๆนี้